เรามีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งที่จะให้กิจกรรมในวันนี้นะคะเป็นกิจกรรมส่งท้ายของโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเพื่อเป็นการขอบคุณพี่น้องชาวชุมชนทุกคนที่อยู่ร่วมกับเราตั้งแต่เริ่มต้นโครงการจนถึงเปิดให้บริการรถไฟฟ้า
แล้วก็เอาความรู้ตรงนี้ไปขยายในชุมชนครับ
เรามาเริ่มกันในเรื่องของการเปลี่ยนบ้านรกเป็นบ้านรัก
ขอขอบคุณที่ให้ความสำคัญในการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ เช่นการจัดบ้านให้เป็นระเบียบ การคัดแยกขยะ
หนูได้อะไรในวันนี้คะ
บ้านค่ะ
นี่
มาวันนี้ได้ประสบการณ์เยอะเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องขยะ
ทุกวันนี้เราผลิตขยะ1คน1กิโลอย่างต่ำนะคะ
เราจะต้องทำยังไงขยะเปียกขยะรีไซเคิล
ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เป็นส่วนหนึ่งในการที่ร่วมสนับสนุนโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองจนสำเร็จจนเปิดให้บริการณวันนี้ได้เรียบร้อยเป็นอย่างดีค่ะ